สวัสดีค่ะ MeeOy จะมาชวนทำแหนมหน่อตุ้มหรือแหนมหน่อไม้ไว้สำหรับทานเล่น หรือจะทำเป็นกับข้าวเพื่อทานร่วมกับข้าวเหนียวหรือข้าวสวยนึ่งสุกร้อนๆก็อร่อยเช่นกันค่ะ แหนมหน่อไม้จะมีรสชาติที่เปรี้ยวอร่อย มีความเผ็ดหอมจากพริกขี้หนู และมีความกรุบกรอบจากหน่อไม้ ถ้าหากใครสนใจสามารถทำตามMeeOyได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกปอกเปลือกหน่อไม้สดล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย หลังจากนั้นให้นำมาสับเป็นเส้นๆเหมือนลักษณะสับมะละกอตำส้มตำเลยค่ะ แต่ว่าให้เป็นเส้นเล็กๆบางๆ และหลังจากนั้นให้นำไปชั่งให้ได้น้ำหนัก 800 กรัม เมื่อชั่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว MeeOy จะนำหน่อไม้นี้ไปต้ม โดยตั้งหม้อหรือกระทะใส่น้ำพอประมาณหรือพอท่วมหน่อไม้ ใช้ไฟแรงรอจนน้ำเดือดเติมหน่อไม้ลงไป ให้คนหน่อไม้เป็นระยะระยะ ใช้เวลาในการต้มหน่อไม้ประมาณ 20 นาที หน่อไม้ก่อนที่จะนำมาทำอาหารควรนำมาต้มเพื่อผ่านความร้อน เพราะว่าหน่อไม้จะมีสารไซยาไนด์ซึ่งเป็นสารที่เป็นพิษต่อร่างกาย หลังจากที่ต้มหน่อไม้นานประมาณ 20 นาที ให้ปิดไฟได้เลยค่ะ ตักขึ้นใส่ภาชนะที่มีน้ำเพื่อล้างยางของหน่อไม้ น้ำที่ใช้ควรเป็นน้ำสะอาดหรือน้ำดื่มอุณหภูมิห้อง ส่วนหน่อไม้ที่ใช้MeeOyใช้หน่อไม้หวาน เวลานำมาทำแหนมจะมีรสชาติที่อร่อย ไม่ทำให้เกิดรสชาติที่ขมและฝาด เมื่อตักหน่อไม้ขึ้นมาจนหมดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นำไปเทใส่ในตะแกรงและนำมาล้างน้ำสะอาดอีกครั้ง ท่านผู้ชมสามารถล้างน้ำจำนวนครั้งมากกว่าที่MeeOyล้างก็ได้นะคะ เมื่อล้างน้ำจนสะอาดดีแล้ว MeeOyจะบีบเอาน้ำออกจากหน่อไม้ ให้ท่านผู้ชมบีบเอาน้ำออกมาให้ได้มากที่สุด ให้บีบเอาน้ำออกมาแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมด ช่วงท้ายๆอาจจะมีเศษของหน่อไม้ ถ้าใช้มือจับขึ้นมาอาจจะตักขึ้นมาได้ไม่หมด MeeOyจึงต้องใช้กระชอนตักตาถี่ช่วยในการตัก เมื่อตักหน่อไม้และบีบเอาน้ำออกจนหมดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการนำหน่อไม้ไปทำแหนม เติมข้าวไรซ์เบอร์รี่นึ่งสุก 120 กรัม ถ้าใครไม่มีสามารถเติมข้าวเหนียวหรือข้าวสวยนึ่งสุกแทนได้ค่ะ เติมกระเทียมสับ 100 กรัม เติมน้ำตาลทรายไม่ขัดสี 10 กรัม เติมเกลือ 10 กรัม เติมผงปรุงรส 10 กรัม คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน หรือจะใช้มือนวดส่วนผสมก็ได้ค่ะ เมื่อคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วให้พักทิ้งไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อไปMeeOyจะไปเตรียมส่วนของถุง ถุงที่MeeOyใช้เป็นถุงใสขนาด 3x5 นิ้ว ตัดให้ได้ลักษณะสามเหลี่ยมหรือรูปกรวย ให้ได้ขนาดตามที่ท่านผู้ชมต้องการได้เลยค่ะ MeeOy จะตัดถุงไปแล้วก็กรอกแหนมใส่ถุงนะคะ ไม่สามารถบอกได้ว่าใช้จำนวนถุงกี่ใบ เพราะปริมาณแหนมหน่อไม้ที่MeeOyตักใส่ถุง เป็นปริมาณที่MeeOyกะด้วยสายตาไม่ได้ชั่งน้ำหนักค่ะ ถ้าMeeOyตัดถุงรอไว้จำนวนหลายๆใบ เวลาใช้ถุงไม่หมดก็จะเสียดายค่ะ ตักแหนมหน่อไม้ใส่ปริมาณครึ่งหนึ่งของถุงที่ตัดเป็นรูปสามเหลี่ยมหรือรูปกรวย หลังจากนั้นเติมพริกขี้หนูสวนหรือพริกสดเม็ดเล็ก ปริมาณของพริกแล้วแต่ท่านผู้ชมค่ะ MeeOyจะใส่ทั้งสีแดงและสีเขียวเพื่อเพิ่มสีสันให้ดูสวยงามและน่ารับประทาน และค่อยๆห่อถุงพร้อมบีบให้แหนมหน่อไม้มีความแน่น เพื่อไล่ฟองอากาศและรัดหนังยางให้แน่น ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนแหนมหน่อไม้หมด MeeOyอยากจะแนะนำให้กรอกแหนมหน่อไม้และพริกใส่ถุงให้เสร็จเรียบร้อยจนแหนมหมด แล้วจึงค่อยรัดหนังยางทีเดียว เพราะว่าจากประสบการณ์ที่MeeOyตักแหนมใส่ถุงแล้วก็รัดหนังยางไป ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆ จะทำให้แหนมมีรสชาติที่ขม เพราะว่านิ้วมือไปสัมผัสกับยางหลายๆครั้ง ทำให้ความขมของหนังยางติดมากับนิ้วมือ เมื่อทำแหนมครั้งต่อไปแล้วนิ้วมือได้สัมผัสกับพริกและสัมผัสกับเนื้อแหนม จึงทำให้แหนมหน่อไม้มีความขมไม่อร่อย แต่ในวิดีโอMeeOyแค่ต้องการสาธิตวิธีการทำแหนมตุ้มให้ดูนะคะหลังจากที่ตักแหนมหน่อไม้ใส่ถุงพร้อมกับพริกเสร็จเรียบร้อยแล้ว MeeOyจะพักทิ้งไว้ประมาณ 2-3 วัน เพื่อให้แหนมเกิดความเปรี้ยว ให้พักทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องที่มีแสงแดดส่องเล็กน้อย และหาฝาชีหรือภาชนะอะไรก็ได้ค่ะครอบไว้เพื่อป้องกันแมลงวัน หลังจากที่พักทิ้งไว้ประมาณ 2 วัน MeeOyจะแกะแหนมออกมาชิม หลังจากที่ได้ชิมก็จะได้ความเปรี้ยวที่กำลังดีและมีความอร่อย ตอนนี้พร้อมเสิร์ฟรับประทานได้เลยค่ะ แต่ถ้าหากทานไม่หมดให้ใส่ภาชนะที่มีฝาปิดปิดฝาให้สนิทนำไปแช่ตู้เย็นในช่องธรรมดา เพื่อควบคุมแหนมหน่อไม้ไม่ให้มีความเปรี้ยวมากกว่านี้ และยังสามารถเก็บแหนมไว้ทานได้หลายวันค่ะ ความเปรี้ยวของแหนมหน่อไม้ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของแต่ละที่หรือของแต่ละประเทศ ถ้าอุณหภูมิร้อนก็จะเป็นแหนมที่มีรสชาติเปรี้ยวไวค่ะ แต่ถ้ามีอุณหภูมิที่เย็นก็อาจจะทำให้มีความเปรี้ยวที่ช้า ขอบคุณมากค่ะที่รับชมคลิปวิดีโอของMeeOy ตอนนี้MeeOyขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ